ครับ วันนี้เราก็มา ลงทะเบียน คนละครึ่ง ของรัฐบาลที่ แจกเงินอีกแล้วครับท่าน ผ่านมือถือครับ ลงผ่านมือถือแบบง่ายๆ เรามา ดูกันได้เลยครับ อันดับแรก เข้าไปที่ Google ครับ เครื่องใครมี Google ก็เข้าไปที่ Google ครับ แล้วก็ค้นหาคำว่าคนละครึ่ง ของผมก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ปั๊บ ไปเลยครับ คนละครึ่ง เลือกตัวนี้นะครับ ของไทยรัฐลงทะเบียนคนละครึ่ง ปึ๊บ ไปเลยครับ ลงทะเบียนคนละครึ่ง แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ จนเจอเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ www คนละครึ่งตรงนี้นะครับ เขียวๆนี่นะครับ แตะตรงที่เขียวๆ ก็จะเข้าหน้านี้นะครับ แล้วก็กด ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ตรงนี้ครับ แล้วก็ สำหรับประชาชนนะครับ สีแดงครับ ปึ๊บ เข้าไป ถ้าเด้งมาหน้านี้ก็กดลงทะเบียนรับสิทธิ์เลยครับ ปึ๊บ ก็จะเข้าหน้านี้นะครับ แต่เราก็เลื่อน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  ที่จริงก็ไม่อ่านหรอกครับ เยอะขี้เกียจอ่าน แล้วก็ ติ๊กเครื่องหมายถูกคำตรงนี้ฮะ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันครับ ปึ๊บ ครับ พอถึงหน้านี้เขาก็จะให้กรอกคำนำหน้า จะเป็นนางหรือเป็นนายก็ติ๊กไปครับ แล้วก็ชื่อตรงนี้ครับ ชื่อภาษาไทย แล้วก็นามสกุลภาษาไทย แล้วก็ไล่มาด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เราก็กรอกลงไป ตรงนี้เลขหลังบัตรนะครับ เลขหลังบัตรที่ เป็นภาษาอังกฤษอยู่2ตัว แล้วก็เป็น ตัวหนังสือตัวเลขนะฮะ เลขหลังบัตรนะครับ ขอไปแล้วก็ปีเกิด ท่านเกิดปีไหนก็ใส่ลงไป แล้วก็เดือน แล้วก็วันที่ ก็ติ๊กลงไปนี่เดือนก็หาลงไปครับ วันที่เท่าไหร่ก็เลือกไปครับ มาตอนนี้ก็ใส่เบอร์โทร นะฮะเบอร์โทร Gmail นี้ก็ไม่ต้องใส่ ผ่านไปเลยครับ แล้วก็กดลงทะเบียนตรงนี้ครับปึ๊บ อันนี้ผมไม่ได้กรอกนะฮะมันก็เลยขึ้นอย่างนี้ ถ้าเรากรอกเสร็จก็กดเลยครับลงทะเบียนปุ๊บ ตรงนี้เลย นะครับ ถ้าผ่าน นะฮะถ้ากด ผ่านนะครับมันก็ ลงทะเบียนได้นี่กดปุ๊บมันก็จะเร่งไงอย่างนี้ ท่านได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้ว เราก็กดตกลง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็คือ ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีนะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมกด ติดตามหรือกด ถูกใจให้หน่อยนะครับผม เพราะว่า อาจจะมีคลิปต่อไปคือได้ไม่ได้ก็ติดตามคลิปต่อไปครับ ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม